งานสวยงานเนี้ยบคือนิยามของงานบริการจากเกรซค่ะ พวกงานพิมพ์ประเภท UV พิมพ์ขวดเครื่องสำอาง ตลับแป้งพับ ของขวัญของที่ระลึก เยอะค่ะ เกรซไม่มีหลุด กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาหาเกรซคือต้องการดีไซน์ที่สวย เนียบ หรือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเพิ่มมูลค่าและความโดดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ ยิ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าทุกวันนี้โลกมันเต็มไปด้วยการแข่งขันทางธุรกิจที่สูงทำให้เกรซเลยมองหาเทคโนโลยีที่มันทันสมัย ตอบโจทย์เกรซได้ไว และรับรองงานพิมพ์ที่เกรซต้องการ ซึ่งเราก็มองหามาหลายแบรนด์มาก จนเรามาเจอ EPSON SureColor V1030 เป็นเครื่องพิมพ์ UV ที่ตอบโจทย์เกรซมาก EPSON เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย และก็เป็นแบรนด์ที่รู้จักมานาน อย่างตัวเกรซอะก็ใช้เครื่องพิมพ์เขามาตั้งแต่สมัยมัธยม ซึ่งจุดเด่นของ EPSON เขามีมาตรฐานเรื่องของความคงทน คุณภาพสีสวยงาม ซึ่ง EPSON เนี่ยก็ตอบโจทย์ requirement ได้ทุกอย่างของเกรซไม่ว่าจะเยอะหรือว่ายากแค่ไหน ก็ช่วยเกรซได้เสมอ ช่วยสร้างมูลค่าสินค้าให้กับลูกค้าเกรซ เวลาสินค้าออกจากเกรซเนี่ยก็ดูดี ลูกค้าก็รู้สึกเชื่อใจ ส่วนด้านอื่นๆ ก็ช่วยให้เกรซสามารถจัดการบริหารต้นทุนการพิมพ์ได้ต่ำช่วยเพิ่มยอดขาย สร้างกำไร คืนทุนได้ไว ชอบตรงนี้นี่แหละ หากคุณกำลังมองหาเครื่องพิมพ์สำหรับธุรกิจประเภทนี้ หรือต้องการสร้างของขวัญที่ไม่ซ้ำใคร เครื่องพิมพ์ EPSON SureColor V1030 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแบบที่เกรซเลือก และก็มั่นใจในตัว EPSON ค่ะ